สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวที่อำเภอสวนผึ้งมาฝากคุณผู้ชมครับสถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้นะครับนักท่องเที่ยวที่ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอสวนผึ้งนะครับจะต้องแวะเวียนมาถ่ายรูปสวยๆกันเป็นจำนวนมากครับซึ่งที่นี่นะครับเขาได้จัดแสดงศิลปะปูนปั้นในรูปแบบของการ์ตูนที่มีสีสันสดใสไว้ได้อย่างสวยงามครับแต่ว่าความพิเศษของที่นี่จะอยู่ที่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวเราไปรู้จักกับบ้านการ์ตูนสวนผึ้งกันครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับคุณพุทธิพัฒน์พุทธานะครับหรือว่าคุณฝ้ายนะครับเป็นเจ้าของบ้านการ์ตูนสวนผึ้งแห่งนี้ครับสวัสดีครับคุณฝ้ายครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นให้คุณฝ้ายพูดถึงบ้านการ์ตูนสวนผึ้งหน่อยครับว่าทำไมมาถึงมาเป็นจุดถ่ายรูปสวยๆที่สวนผึ้งแห่งนี้ครับผม
ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอเท้าความก่อนนะคะ
ครับ
พอดีว่าคุณพ่อของฝ้ายนะคะเป็นช่างปั้นมาก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
ก็คือรับปั้นงานชิ้นเล็กๆตั้งแต่เก้าอี้สนามอะไรพวกนี้นะคะไปจนถึงรับทำรีสอร์ทตัวใหญ่เลยนะคะ
ครับ ครับผม
อ่ารับทำพวกลักษณะที่เป็นห้องพักเป็นตัวการ์ตูนอะไรอย่างนี้นะคะ
ครับผม
ค่ะ
เรียกได้ว่าถ้าใครที่เคยมาเที่ยวสวนผึ้งนะครับอาจจะได้เคยเห็นผลงานแบบเนี้ยผ่านตากันบ้างแล้วนะครับที่นี่ก็อาจจะเป็นเหมือนจุดถ่ายรูปจุดท่องเที่ยวจุดแวะพักอีกที่หนึ่งของสวนผึ้งแต่จริงๆแล้วนะครับก็คือเป็นคล้ายๆโชว์รูมในการนำเสนอผลงานต่างๆของคุณพ่อคุณฝ้าย
ใช่ ค่ะ
ที่มีฝีมือทางด้านการปั้นแบบนี้ นะครับก็คือบางคนอาจจะเข้ามาเที่ยวแล้วอาจจะไม่รู้ก็อาจจะได้แต่มาเดินถ่ายรูปเฉยๆแต่วันนี้เราจะเข้ามาถึงในส่วนของคือเป็นธุรกิจของที่บ้านคุณฝ้ายที่สามารถที่จะ
ค่ะ
ปั้นชิ้นงานต่างๆตามออเดอร์หรือว่าตามแบบที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปเข้าถึงแบบนี้เราไปเดินชมกันสักนิดนึงก่อนดีกว่านะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ เป็นโซนขนมหวานนะคะ
ครับผม
ก็จะมีบ้านคุกกี้นะคะ มีลูกกวาด แล้วก็มีเป็นลูกอมเล็กๆนะคะ เป็นเก้าอี้สนาม ซึ่งโซนนี้เด็กๆจะชอบมากเลยนะคะชอบมาวิ่งเล่นถ่ายรูปนะคะ
ครับผม
สีสันจะสวยมากเลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้เราเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามาเที่ยวชม
ค่ะ
ถ่ายรูปกันนานหรือยังครับ
ก็เปิดมาปีนี้ย่างเข้าปีที่สามนะคะ เปิดมาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ
ครับผม
ค่ะ ซึ่งงานทุกชิ้นในในร้านเนี้ยก็คือคุณพ่อจะปั้นด้วยมือทุกชิ้นเลยค่ะมีชิ้นเดียวในโลกนะคะ
ครับ ปั้นอีกทีก็อาจจะได้คล้ายๆแต่อาจจะไม่เป๊ะ
ไม่เหมือนเป๊ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ซึ่งของในร้านเราเนี่ยก็คือลูกค้ามาคราวนี้อาจจะเห็นสินค้าเหล่านี้ แต่ว่ามาคราวหน้า เอ้ยทำไมมันแปลกไป เพราะเราจะมีการเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลา
เพราะว่าคุณพ่อก็ปั้นตลอด
ก็คือไม่ซ้ำเดิม
อย่างนี้ถ้าสมมุติว่าผมมาเที่ยวแล้วผมบอกเฮ้ยคุณฝ้ายผมชอบอมยิ้มอันนี้จังเลยอ่ะ
อ่าค่ะ
ขอซื้อได้ไหม
ได้ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ เราก็จำหน่ายด้วยค่ะ ก็คือเป็นง่ายๆก็คือเป็นโชว์รูม โชว์สินค้าจำหน่ายด้วย แล้วก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาเที่ยวชมถ่ายรูปด้วย
ครับอย่างที่บอกว่ามันคล้ายๆกับโชว์รูมก็สามารถที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็ สามารถถ้าชอบจริงๆก็อยากสามารถที่จะขอติดต่อซื้อกลับไปหรือว่าอาจจะชอบแบบนี้แต่ขอเล็กกว่านี้หน่อย
ได้ค่ะสั่งทำตามออเดอร์ได้ค่ะถ้าลูกค้ามีแบบในใจได้เลยค่ะ
ได้ไหม สั่ง อ่า มันมีการแบ่งส่วนแบ่งโซนยังไงบ้างครับผมที่บ้านการ์ตูนสวนผึ้งแห่งนี้
ก็ใหญ่ๆก็จะมีโซนขนมหวานนะคะมีโซนปราสาทอังกฤษ
ครับผม
มีทหารนะคะ
ครับ
แล้วก็ด้านหลังก็จะมีไฮไลท์เลยนะคะ เป็นตุตันคามูน ก็คือชิ้นนั้นก็คือถ้ามาถึงเนี่ยจะต้องถ่ายให้ได้ค่ะ เพราะว่าเป็นชิ้นแรกที่ตั้งแต่ก่อตั้งมาเลยค่ะทำเป็นชิ้นแรก
ครับผมคุณคุณพ่อของคุณฟ้านี่ ทำงานปั้นแบบนี้มาก็แปลว่าต้องทำมานานมากแล้วครับ
ก็ก่อนหน้านี้ก็คือรับรับทำงานส่งตามรีสอร์ทค่ะทำขาย
ครับผม
แล้วก็อ่าพอดีว่าไหนๆก็มีที่เป็นของตัวเองแล้ว เราทำโชว์เป็นโชว์รูมเลยละกันไหนๆก็โชว์สินค้าละ
ครับ
แล้วก็ประกอบกับสวนผึ้งเป็นเมืองท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็เราก็คิดว่าเออทำยังไงดีล่ะเป็นจะได้เป็นจุดขายเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวอีกทางหนึ่งนะคะทำเป็นสีสันดีกว่า
อืม
ให้นักท่องเที่ยวได้มาละถ่ายรูปสวยๆกลับไปแบบไม่อั้นเลย
ครับผม ก็เรียกว่าถ้ามากันในช่วงเย็นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
บรรยากาศแบบดีๆแดดร่ม ลมตกว่างั้นนะครับแต่ก็ยังมีต้องมีแดดนิดๆนะมันจะได้สวยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มาเลือกมุมถ่ายรูปกันได้ตามใจชอบเราคิดค่าเข้ามาถ่ายรูปในนี้คิดยังไงครับผม
ก็ผู้ใหญ่นะคะ บัตรค่าเข้าชมเนี่ยท่านละห้าสิบบาท ส่วนเด็กสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเข้าฟรีค่ะถ่ายไม่จำกัดชั่วโมงเลยค่ะ
ครับ ครับก็คือสามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้
ค่ะ
มาถ่ายรูปได้เพียงแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเด็กไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเข้าฟรีนะครับ
ค่ะ นี่เป็นโซนปราสาทอังกฤษนะคะ
โซนนี้ เป็นโซนปราสาทอังกฤษนะครับ
ค่ะก็จะมีทหารอังกฤษเลี้ยงต้อนรับอยู่ แล้วก็มีฉากปราสาทด้านใหญ่อยู่ข้างหลังนะคะ
ครับผมให้ชื่อว่าเป็นบ้านการ์ตูนเนี่ยงานปั้นส่วนใหญ่ก็จะออกเป็นการ์ตูน
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วก็ยังสามารถที่มันจะปั้นจะปั้นอะไรก็ได้ที่
ใช่
ตามที่ลูกค้าต้องการ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นอาจจะเป็นต้องพูดถึงของใหญ่ๆนะครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อเล็กๆก็คือเป็นม้านั่งนะครับหรือว่าจะเป็นบ้านหรือว่าจะเป็นคล้ายๆรีสอร์ทหลังใหญ่ๆที่สามารถมี
ค่ะ ใช่
สองสาม ห้องนอนได้ก็สามารถทำได้โดยวัสดุที่ใช้เนี่ยต้องบอกว่าให้คุณฝ้ายพูดดีกว่าว่ามันแข็งแรงคนคงทนขนาดไหน
ก็วัสดุที่ใช้ก็จะเป็นโฟมซีเมนต์นะคะ ก็ความคงทนเนี่ยก็อยู่ได้ประมาณร้อยปีเหมือนกับบ้านทั่วๆไปเลยค่ะ แต่ว่าสีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอายุการใช้งานค่ะ
สีก็คือถ้ามันร่อนลอกเราก็สามารถทาใหม่ได้แต่ว่าจริงๆความแข็งแรงของพวกนี้อยู่ได้เป็นร้อยปี
สามารถซ่อมแซมได้ ค่ะ
ผมว่ามันเป็นอีกไอเดียหนึ่งสำหรับคนที่อยากตกแต่งบ้านหรือว่าอยากจะทำร้านอาหารหรือว่าจะทำรีสอร์ท ก็อาจจะมีมุมเล็กๆสักมุมหนึ่งที่จะเอาพวกนี้เข้าไปประดับให้มันดูสดชื่นสวยงามเพราะว่ามันดูมันมีสีสัน
ค่ะ
มันดูมันมีอะไรน่ารักน่ารักนะฮะนี่ก็เป็นโซนของทหารอังกฤษนะฮะ
ค่ะ อย่างเวลาลูกค้ามาถ่าย พรีเวดดิ้ง ก็จะชอบทางโซนนี้มากค่ะ
ครับผม
ก็มาถ่ายรูปกันสวยงามค่ะ
จับได้ไหมฮะ
จับได้ค่ะ
เดี๋ยวเคาะให้ดูนิดนึง
ข้อดีก็คือจะเบามากค่ะ
นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนะครับแล้วก็ งานชิ้นต่างๆก็สามารถที่จะปั้นแล้วก็ยกไปส่งได้แต่ถ้าชิ้นใหญ่ๆก็ต้องไปปั้นที่สถานที่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
นี่ก็โซนทหารอังกฤษที่เรียกว่าใครมาก็ต้องมาถ่ายรูปด้วย
ค่ะ
นะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าถามในส่วนของราคาว่ามันราคาเท่าไหร่แพงไหมถ้ามาเทียบกันจริงๆผมว่าถ้าตุ๊กตาไซส์ขนาดนี้กับงานฝีมือแบบนี้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณหมื่นต้นๆใช่ไหมครับก็ใครที่ชื่นชอบจะเป็นทหารอังกฤษทหารไทยก็ได้ลองมาดูแบบดูแต่ต้องบอกว่าแต่ละชิ้นงานไม่เกี่ยวกับขนาดนะครับว่า
ค่ะ หมื่นต้นๆ ค่ะ
ราคามันจะ ถูกหรือแพงมันอยู่ที่
ความยากง่าย
ความยากง่ายของของแต่ละชิ้นงานนั้นๆนะครับ
ค่ะ
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นโซน ไฮไลท์ของบ้านการ์ตูนสวนผึ้งนะครับที่ใครมาก็จะต้องมาถ่ายรูป
ค่ะ
เพราะถือว่าเป็น
สัญลักษณ์ของเราเลย
ชิ้นแรกเป็นสัญลักษณ์ชิ้นชิ้นแรกที่อยู่ที่บ้านการ์ตูนสวนผึ้งแห่งนี้นะครับถ้าใครมาแล้วไม่ได้ถ่ายรูปถือว่ามาไม่ถึง
ชิ้นแรก ค่ะ มาไม่ถึงค่ะ
ว่าอย่างนั้นนะครับนี่ก็คือ
ตุตันคามูนค่ะ
ตุตันคามูลนะครับ
ค่ะ
คุณพ่อของคุณฝ้ายเป็นคนปั้นแล้วคุณฝ้ายปั้นบ้างไหมฮะ
อ๋อ ช่วยทาสีอย่างเดียวค่ะ
อ๋อไม่ลองปั้นออกมาแล้วก็มาวางโชว์งานของคุณฝ้ายอาจจะ ไม่ได้เนี้ยบอย่างคุณพ่อแต่อาจจะดูว่ามันอาจจะเป็นศิลปะที่ใครมามองเห็นอะไรแบบนี้ก็ได้
อาจจะต้องใช้ศิลปะดูนิดนึง เอ๊ะ ตัวอะไร ค่ะ
ประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเทรนของทะเลทรายบวกคาวบอยนะคะ
ครับผม
ก็จะมีต้นกระบองเพชรนะคะ มีฉากธีมคาวบอยนะคะ
อืม
ตอนนี้ก็จะดูมันค่อนข้างโล่งนิดนึง เพราะว่าลูกค้าเพิ่งสั่งสินค้า แล้วก็เพิ่งยกไปส่งนะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวกำลังทยอยปั้นมาเติมเรื่อยๆ
เอาเป็นว่าใครที่มีความคิดหรือว่าแนวคิดที่อยากจะได้เอ่ออะไรแบบนี้ไปไว้ที่บ้านหรือไว้ที่ร้านของคุณนะครับก็ลองมาเดินดูแล้วก็ลองคิดดูว่าเออเราอยากได้ประมาณแบบไหนแล้วก็ลองคุยกับคุณฝ้ายดูว่าเออจริงๆเราไม่อยากได้ต้นกระบองเพชรนะแต่เราจะบอกว่าอยากได้ต้นสนหรือว่าต้นกุหลาบอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป
ค่ะ สามารถสั่งทำตามแบบได้ค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่ง
ค่ะ เป็นโซนปลูกผักละกันค่ะ
ครับผม
เรียกว่าโซนปลูกผักละกัน ก็จะมีกังหันนะคะ มีผัก มีอะไร
ครับอย่างนี้ในโซนต่างๆเราก็จะมีการจัดวางเปลี่ยนแปลงรูปแบบไป
เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาค่ะ มากี่ครั้งก็จะไม่ซ้ำเดิมนะคะ ไหนที่ รูปร่างมันไม่ยากมากเกินไปก็จะเร็วหน่อยค่ะ
อืมอะไรที่มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ก็จะต้อง
ดีไซน์ค่อนข้างเยอะก็ต้อง
ใช้เวลาเก็บรายละเอียด
มันต้องขึ้นโครงขึ้นมาก่อนใช่ไหม
ค่ะ ขึ้นโครงเป็น เป็นโฟมด้านในนะคะ แล้วก็เป็นไฟเบอร์ซีเมนต์ทับ
อืม เริ่มอยากจะรู้แล้วว่ามันทำยังไงใช้วัสดุแบบไหนกว่าที่หน้าตามันจะออกไปแบบนี้
ค่ะ
ยังไงเดี๋ยวขอไปดูที่ ที่กำลังปั้นอยู่ได้ไหมฮะที่ยังไม่เสร็จรูปแบบ
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันได้เลยค่ะ
ครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมให้คุณฝ้ายพามาในส่วนของสถานที่ที่ผลิตชิ้นงานศิลปะงานปั้นที่ผมบอกคุณผู้ชมที่บ้านการ์ตูนสวนผึ้งเนี่ยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับช่างชานะครับหรือว่าคุณพ่อของคุณฝ้ายครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ก่อนอื่นที่มาตรงนี้นะครับอยากจะให้ ช่างชาหรือว่าคุณพ่อของคุณฝ้ายเนี่ยพูดถึงนะครับว่า ชิ้นงานต่างๆที่มันออกมาเป็นงานศิลปะงานปั้นแล้วใช้วัสดุตัวเนี้ยมันมีขั้นตอนการผลิตใช้วัสดุอะไรแบบไหนยังไงบ้างครับผม
ครับเอ่ออันดับแรกเลยนะครับก็คือเริ่มจากแบบ
ครับ
จะเป็นแบบงานปั้นพ็อปเป็นตุ๊กตาหรือว่าเป็นฉาก ฉากประดับอาคารอย่างนี้
ครับผม
พอได้แบบมาปุ๊บ ก็จะมาดูการใช้วัสดุ
ครับ
วัสดุหลักเราที่ใช้ก็คือเป็นเป็นโฟม
ครับ
อี พี เอส โฟมฮะ
ครับผม
ตัวนี้งานเขาเรียกว่าเอ่อโฟมไฟเบอร์ซีเมนต์
ครับผมไอ้ไอ้แบบนี้เนี่ยคือช่างเป็นคน คิดค้นริเริ่มทำมาตั้งเราทำงานแบบนี้มานานขนาดไหนนะฮะ
ก็ประมาณแปดปีแล้วครับ
ครับผมคือวัสดุตัวนี้เราไปศึกษาอะไรยังไงได้มันมา
ก็เริ่มแรกเลยไปดูที่เว็บต่างประเทศ
ครับผม
ของญี่ปุ่นคือเริ่มจากบ้านโดม
ครับ ครับผม
ก็เลยมีความสนใจครับ
เนี่ยฮะ
ก็เลยได้ได้ทดลองทำดู
อันนี้คือมันมาแบบนี้
ใช่ครับก็คือมามาเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมฮะแล้วก็มาตัดตัดให้เข้ารูปตามแบบ
ครับผม ครับผม
พอเข้ารูปตามแบบปุ๊บก็จะเริ่มประกอบเป็นบัวเป็นหน้าต่างเป็นอะไร
ครับผมอันนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันจะเป็น
ตัวนี้เป็น อี พี เอส โฟมครับ
อี พี เอส Foam และข้างบนนี้ก็จะเป็น
จะเป็น texture ตัวนี้เป็น texture แล้วฮะ
ครับผม
เป็น texture ซีเมนต์
ครับ
แต่เดิมเลยมันจะเป็นเป็นตัวอลูซิงค์
ครับ
พอได้อลูซิงค์ปุ๊บตัดแบบปุ๊บก็จะมาพ่น texture เป็นเป็นซีเมนต์
ครับ ครับผม
แล้วก็ไปประกอบเป็นชุด
ครับตอนนี้ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้นะครับก็จะเป็นงานของของที่ไหนสั่งนะฮะจังหวัด
ตัวนี้เป็นจังหวัดชัยนาทครับ
ครับผมเป็นฉาก
เป็นฉากของอาคารสี่สิบห้อง
นะ อ่าก็บางทีเราจะเห็นว่ามันเป็นงานปั้นแต่อันนี้จะเป็นในฉากในการไปตกแต่งตกแต่งห้องนะครับ
ตกแต่ง ครับเป็นธีมคาวบอย
อ่าหรือว่าจะเป็นแบบจัดเป็นเป็นงานตามลานกว้างๆก็ได้อะไรแบบนี้
พวกอีเวนต์พวกนี้ก็ก็สามารถ
พูดถึงเมื่อกี้ที่คุยกับคุณฝ้ายไปแล้วว่าวัสดุตัวนี้มันค่อนข้างที่จะคงทนอยู่ได้นานพอสมควร
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าโฟมนี่เอ่อผลิตมาจากเม็ดพลาสติก
ครับ
พลาสติกนี่ถ้าเกิดฝังดินลงไปปุ๊บ ร้อยปีนี่ไม่สลายเลย
ครับ
แต่ของเราไม่ได้เอาไปฝังดินนะก็คือใช้ใช้ซีเมนต์เคลือบ
ครับ
โดยโดยทางเทคนิคของเราคือใช้ซีเมนต์เคลือบก็อายุจะทนฮะ
ครับผม คือตัวแผ่นนี้แล้วก็จะมีโครงเหล็ก
ใช่ครับ
ที่จะต้องทำให้มันแข็งแรงเสริมให้มันแข็งแรงขึ้นมาอีก
เสริมให้แข็งแรงใช่ครับ
อันนี้ก็จะเป็นฉาก ทีนี้ก็จะมีลูกค้าที่อยากได้แบบไหน ก็มาคุยดูว่าเออผมอยากได้ประมาณคาวบอย
ครับ
ผมอยากได้ประมาณการ์ตูน
ครับ
อยากได้ประมาณแบบ อียิปต์ย้อนยุค
อือฮึ
อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมาคุยกับช่างดู
ได้ครับ
แล้วก็ลองมาดีไซน์กันดูว่ารูปแบบมันจะออกมาเป็นยังไง
ครับ
ถ้างานชิ้นใหญ่มากนี่ทำไงฮะ
งานชิ้นใหญ่มากก็ถ้าถ้าการเคลื่อนย้ายใช่ไหมครับ
ครับผม
การเคลื่อนย้ายต้องทำเป็นระบบจิ๊กซอว์
ครับเป็นชิ้นๆไป
คือใช่ครับ คือประกอบเป็นตัวเสร็จแล้วก็หั่นเป็นจิ๊กซอว์
อืม ครับผม
คือข้อดีของงานงานตัวนี้ก็คือน้ำหนักเบา
ครับ
อันนี้คือข้อข้อเด่นของเขาเลย แล้วก็ ตัวมันจะเป็นฉนวนกันร้อนด้วย
ครับผม คือจริงๆผมมองว่างานปั้นที่มันเป็นอะไรที่มันสวยงามเนี่ยมันก็โอเคอะไปตั้งโชว์ตรงไหนมันก็ดูมีสีสันสดใสสวยงามแล้วก็คงทน
ครับ
แต่ที่ที่อยากจะ รู้จริงๆนั่นก็คือแบบบ้านสมมติบ้านชั้นเดียวอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันดูน่าสนใจมากสำหรับบางคนที่แบบว่า
อ๋อ อ๋อ
เอออยากจะมีเหมือนมีบ้านอยู่แล้วอาจจะมีอยากจะมีบ้านเล็กๆไว้ทำห้องอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
นะ โอ้ยอันนี้อันนี้ได้เลยครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ ถ้าสนใจก็ก็
มันเหมือนคล้ายๆรีสอร์ทเล็กๆอันหนึ่งไว้ในบ้านตัวเองอย่างเงี้ยอย่างนี้เราคิดราคาอะไรประมาณยังไง
ใช่ครับ ก็หนึ่งเลยดูตามความยากง่าย
ครับ
พื้นฐานก็อยู่ที่ตารางเมตรละหมื่นนิดๆก็ก็ก็มาคุยกัน
ครับผม ครับผม
แต่บ้านบางหลังอ่ะก็คือราคามันจะค่อนข้างจะถูกถ้าใช้วัสดุตัวนี้กับวิธีการตัวนี้
อืม
อย่างเช่น บ้านโดม
อ่า
อย่างบ้านโดมพวกนี้จะจะถูกครับ เพราะว่า เราใช้โฟมตัวตัวหนาเลยแล้วขึ้นรูป
ครับ
ขึ้นรูปเป็นบ้าน
อืม
แล้วจุดเด่นอีกตัวหนึ่งถ้าเกิดลักษณะเป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทเนี่ย เราสามารถทำเป็นรูปตัวการ์ตูนได้ด้วย
อ่า ช่วงท้ายของรายการแล้วครับคุณฝ้ายครับถ้าคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะครับอยากจะมาถ่ายรูปสวยๆที่บ้านการ์ตูนสวนผึ้งหรือว่าอยากจะมีชิ้นงานสวยๆแบบนี้ไว้เป็นเจ้าของอยากทราบสถานที่ตั้งของบ้านสวนผึ้งที่จะเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็สถานที่ที่จะเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้าได้ครับผม
ค่ะก็ฝ้ายก็ขอฝากนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยเข้ามาเยี่ยมชมบ้านการ์ตูนสวนผึ้งนะคะ
ครับ
ก็ขอฝากด้วยละกันนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวน้องใหม่นะคะ ของอำเภอสวนผึ้ง
ครับ
เรียกว่ามาวันเดียวนี่คือได้แบบคุ้มเลยนะคะ
ครับผม
ได้ทั้งดูบ้านหอมเทียน เลี้ยงแกะที่ฟาร์มซินเนอรี่นะคะมีกิจกรรม
ครับผม
adventure แล้วก็ก่อนกลับก็อย่าลืมแวะถ่ายรูปสวยๆที่บ้านการ์ตูนสวนผึ้งนะคะ
ครับเพจด้วย
อ่าครับผม
ก็ สามารถเข้าไปติดตามดูได้ทางเพจ Facebook ของบ้านการ์ตูนสวนผึ้งนะคะ
ครับผมไปดูแบบชิ้นงานต่างๆดีไซน์ต่างๆที่ช่างชาได้ออกแบบเอาไว้ หรือว่าใครมีไอเดียมีความคิดเห็นอะไรก็แสดง
ครับ
มาคุยกันดูนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมที่บ้านการ์ตูนสวนผึ้งได้ทุกวันเวลาไหนบ้างครับ หรือว่ายังไง
อ่าบ้านการ์ตูนสวนผึ้งเปิดทุกวันนะคะ
ครับ
ปิดเฉพาะวันอังคารวันเดียวนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงครึ่งเลยนะคะ
ครับผม
แสงเนี่ยกำลังสวยมากเลยนะคะถ่ายรูป
ครับผม ครับผม
แล้วก็อ่าการเดินทางนะคะ จากตัวจังหวัดราชบุรีเนี่ยก็เข้ามาตามทางด่วน สามสองศูนย์แปด นะคะ
ครับผม
ก็จะอยู่ทางขวามือขามานะคะ ก่อนถึงโรงพยาบาลสวนผึ้งประมาณ
ครับผม
สองกิโล
มาไม่ถูกยังไงมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไหมครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเบอร์ตามที่ขึ้นอยู่ตามด้านล่างนี้เลยนะคะศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เจ็ดห้าแปด หนึ่งสองเจ็ดหนึ่ง นะคะพูดคุยกับช่างชาหรือว่าอ่าปรึกษาเรื่องงานปั้นสอบถามได้โดยตรงเลยนะคะ
ครับผม ครับผมวันนี้นะครับทางรายการของเรานะครับ ต้องขอขอบคุณบ้านการ์ตูนสวนผึ้งนะครับ แล้วก็ขอบคุณช่างชาแล้วก็คุณฝ้ายครับที่มาร่วมรายการครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของรายการเที่ยวไปชิมไปกับมหาชัยเคเบิลทีวีแล้วนะครับ ผมและช่างชารวมถึงคุณฝ้ายและทีมงานทุกคนนะครับ ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
รูปแบบใหม่ที่เชิญคุณมาสัมผัสกับสารพัดเมนูความอร่อย ที่ลาโตย่าเลสเตอรองแอนด์คาราโอเกะบริการอาหารไทย จีน หลากหลายเมนู และอาหารทะเลสดๆ ในบรรยากาศสบายๆ พร้อมดนตรี folk song เล่นสดทุกวัน และบริการห้องคาราโอเกะด้วยเครื่องเสียงชั้นนำระบบทันสมัย ราคาเริ่มต้นเพียง สองร้อย บาทต่อชั่วโมง มีห้องจัดเลี้ยงสังสรรค์ราคาเป็นกันเอง และพบกับเมนูใหม่เฝอหม้อไฟสุกี้เวียดนาม อิ่มอร่อยในราคาสุดพิเศษ ชุดหมูและชุดเนื้อเพียงชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ลาโตย่าเลสเตอรองแอนด์คาราโอเกะเปิดบริการทุกวัน เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่งซอยเทศบาล แปด ตำบลมหาชัย สำรองที่นั่งโทร ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง หก แปด
My Care ศูนย์นวดเพื่อสุขภาพเพื่อความผ่อนคลายของท่านและครอบครัว พร้อมให้บริการและดูแลสุขภาพของท่านด้วยศาสตร์และศิลปะแห่งการนวด บริการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า นวดคลายเครียด คอบ่าไหล่ นวดประคบสมุนไพร นวดแช่และประคบเท้า นวดอโรมา นวดขัดผิว พอกตัวและสปา โดยผู้เชี่ยวชาญที่ได้ผ่านการฝึกอบรม จนมีความชำนาญในศาสตร์แห่งการนวด
ไมแคร์ศูนย์นวดเพื่อสุขภาพเปิดบริการทุกวัน สิบโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม ซอยเทศบาล แปด อยู่ใกล้ร้านลาโตย่าเลสเตอรองแอนด์คาราโอเกะ ตำบลมหาชัย โทร ศูนย์ สาม สี่ สี่ สอง หก หนึ่ง หนึ่ง แปด ไมแคร์ใส่ใจดูแลคุณ
หายห่วงเรื่องความปลอดภัย เที่ยวให้สบายใจ ให้ MCCCTV ดูแลบ้านคุณด้วยกล้องวงจรปิดอินฟราเรด ความคมชัดระดับ เอช ดี ชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยไฟอินฟราเรด สามสิบ ดวง พร้อมดูผ่านมือถือของคุณ ฟรีตลอดอายุการใช้งาน ไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหวในบ้านของคุณ โปรโมชั่นเซ็ตสุดคุ้ม กล้อง สี่ ตัว พร้อมเครื่องบันทึกภาพ และฮาร์ดดิสก์หนึ่งเทราไบต์ในราคาพร้อมติดตั้งวันนี้เพียง หนึ่งหมื่น มื่นห้าพันเก้าร้อย บาท รับประกัน สี่ ปี พร้อมบริการหลังการขาย service ฟรี สอง ปี ถูกกว่าบ้านหม้อเห็นเห็น โปรโมชั่นพิเศษ เฉพาะช่วงเปิดตัว คุ้มขนาดนี้ มหาชัยเคเบิลทีวีเท่านั้นที่ให้คุณได้ กล้องวงจรปิด เอ็ม ซี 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 ที วี คมชัดประหยัดจริง สอบถามโทร ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม เจ็ด หก เก้า เก้า
เปิดให้บริการแล้ว ขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้น สุดยอดความอร่อย ข้าวต้มซี่โครงหมูเห็ดหอม วุ้นเส้นเห็ดหอม ผสมผสานอย่างลงตัวกับน้ำซุปเพิ่มความพิเศษด้วยไข่ลวก ขาไก่ และอีกสารพัดเมนูอร่อยให้คุณเลือก ขาไก่ตุ๋นสูตรขาแรง ซุปกระดูกหมู เมนูตามสั่ง และเมนูซีฟู้ดสไตล์อเมริกัน กุ้งขาวผัดซอสใส่ชีส ชุดรวมซีฟู้ดพร้อมเสิร์ฟในสไตล์กุ้งถัง รสชาติถูกปาก ราคาถูกใจ ที่ขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้น ริมถนนเอกชัย ก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัย เปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ สิบโมงครึ่งถึงสี่ทุ่ม โทร ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง สี่ หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ขาแรงข้าวต้มวุ้นเส้น แปลก อร่อยชัวร์